บทอาขยานบทหลัก ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง รักษาป่า ของนภาลัย สุวรรณธาดา ในหนังสือเรียนภาษาไทย ชุดพื้นฐานภาษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เล่มสอง การอ่านทำนองเสนาะ นกเอ๋ยนกน้อยน้อย บินล่องลอยเป็นสุขเสียง ขนขาวราวสำลี อากาศดีไม่มีภัย ทุกทิศเจ้าเที่ยวท่อง ฟ้าสีทองอันสดใส มีป่าพาสุขใจ มีต้นไม้ มีลำธาร ผู้คนไม่มีโรค นับเป็นโชคสุขสำราญ อากาศไร้พิษสาร สัตว์ชื่นบานดินชื่นใจ คนสัตว์ได้พึ่งป่า มารักษา ป่าไม้ไทย สิ้นป่าเหมือนสิ้นใจ ช่วยปลูกไม้ไว้ทดแทน